นี่บ่ทางเข้า
แม่นละ ไปเลย
ไป ไปสำรวจถ้ำครับพี่น้อง ถ้ำขี้เหล็กไหลครับพี่น้อง ถ้ำขี้เหล็กไหลครับพี่น้อง ไป
ครับระหว่างเดินทางนะครับ
มากับ เซียนนุยครับพี่น้อง
ทางที่แคบแท้
แคบเนาะ
เน่นบ่ โอ้ครับพี่น้อง
มันจะเป็นถ้ำเหล็กไหลเนาะ
อันตรายกันเลยครับพี่น้อง แคบ พี่น้อง หลักเลยครับพี่น้อง
มาสำรวจถ้ำครับ
โอ้โหครับพี่น้อง
ถ้ำขี้เหล็กไหลครับพี่น้อง อู้มาฮอดแล้วครับ
โอ้
อู้
ถ้ำ โอ้
อู้เป็นถ้ำ
ใกล้เลยครับพี่น้อง
ถึงแล้วครับ
เดี๋ยวให้ลงมันโอ้โหหมดคนจะเข้าข้างในครับ
อ๋อต้นยูคาไหม
โอ้
ถ้ำขี้เหล็กไหลครับพี่น้อง
ครับพี่น้องสำรวจถ้ำครับคลิปนี้
ปอด
เลิกดี
อืม มีพระพุทธรูป หนึ่งองค์นะครับตั้งอยู่ด้านล่าง เป็นถ้ำขี้เหล็กไหลเนาะ
บริเวณรอบๆครับ
อู้น้ำหยดติ้งติงเลย แสดงว่ามีคนมาทำความสะอาดอยู่ด้วยนี่
เนาะ
เนาะ
แมนเนาะ
ห้อยปัดกวาดมีเด้
โอ้ทางในบุเปียก ทางในบุเปียก
นี่คือบริเวณครับถ้ำเหล็กไหลนะครับ ถ้ำขี้เหล็กไหลนะครับ
อืมเป็นถ้ำที่แบบ สงบดีครับ
เงียบเนาะ
เงียบดี
มีเทียนมีหยัง โอ้เวลาฝนตกมันย่อยลงมานี่นะ
แสดงว่ามาแล้วขึ้นมานี่ได้เนาะ
อืม
มาแล้ว แล้วขึ้นอยู่ข้านี่ พร้อมถ้ำเลย ขึ้นใหญ่อยู่
ฝนมันตกลงมาเนาะที่นี่มันไหล ตามไตหินนี่ลงมานี่เห็นบ่
อืม
หยดติ้ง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 เลยนี่
ย่างไปทางพี่น้อง
ก้อนหินบ่หน่อยๆตันเด้นี่
เนาะ
แมน อุ่น
มันว่าโหเรื่องไหลบ่
ใช่
มา ร้อยกว่าเมตร ความยาวของหินก้อนนี้ครับ น่าจะเป็นสองก้อนเนาะแตกเครื่องเนาะ
แมนสองก้อน หินสองก้อนแบ่ง แบ่งครึ่ง
แตกเครื่องครับ
มันมันแฉก
เป็นก้อนใหญ่ครับพี่น้อง
นี่ แบ่งกันตัวนี้
นี่จะเป็น
ที่เดินจงกรม
ที่เดินจงกรมนะครับพี่น้องของพระสงฆ์ เป็นมาตามภาษาเลยแล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่า
ถ้ำขี้เหล็กไหลนะครับ โอ้ย
ครับพี่น้อง แล้วใครที่เข้ามาเบิ่งใหม่ครับฝาก กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับ
มากับเซียนหนุ่ยครับ
เหล็กไหลที่มีจริงหรือว่าผม
มี
ถ้าคนที่มันอยากได้อยากได้แล้ว
ด้านข้างเป็น ก่อไผ่เนาะ
โอ้เขาว่าอะไรอยู่ดีเลย
เย็นเนาะ
เออความน่าสนใจอะ แล้วแบบทับแปลก
นี่คือถ้ำขี้เหล็กไหลครับผม กับบ่มีอย่างมากมายครับมีแค่ องค์พระพุทธรูปครับตั้งอยู่ข้างล่างครับผม
อืม เพื่อคน
แล้วก็มีที่เดินจงกรมครับของพระเนาะ ปูด้วยกระเบื้อง
นี่ครับเพื่อคนที่อยู่บ้านนี้ผมเคยมา
นะครับ
ถ้าเห็นคลิปนี้ครับ แชร์ไปให้หมู่เบิ่งครับ
อยู่บึงกาฬบ้านเฮาครับพี่น้อง
นี่ครับจะอยู่ น้ำตกคะแนนเลยครับ
อยู่ตาดชะแนนนะครับพิกัดตาดชะแนนครับพี่น้อง
อยู่น้ำตกตาดคะแนนเท่านี้นะครับโขดหินนี่ครับ
อยู่ฝั่งด้านล่างเนาะ
อืม
บ่ได้อยู่ข้างบนนะครับ
นะครับน่าจะเป็นผู้แบบ ครับ
นี่นะสะออนต้นยูคานี่นะตั้งสมัยเลยนี่
เออ นี่ไหมเบิ่งไหมอันนี้คนเฮ็ดเองบ่ลูก
ไงครับนี่
คือคือมีคนทำความสะอาดตลอดเลย
อ๋อก็มีคนทำความสะอาดตัวนี้เห็นบ่ปัดกวาดนี่ มีคนมาทำความสะอาดเนี่ย เดี๋ยวห้อยปัดกวาดมีเลย
เป็นห้อยคือแบบ คนขุด
มุดเข้าไปดู
โอ้ย
มีหูบักไงเลย หูเอียงล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้มันสอดกันด้วยน่ะ
เออ ว่าจะเป็น พญานาคคน
หูพญานาคบ่
ลอย
อันนี้ดิ ยากันยุงก็มี
ไหน
อันดิ
โอ้ เคยมีคนมาทำความสะอาด
แมนแมน น่าจะมีอันพระเพิ่นมาปฏิบัติธรรมหรือมั้ง ไป
นะครับ
นี่แหละครับพี่น้องทำขี่เล็กไลท์ครับพี่น้อง
ถอดเกือบไว้นะครับ มันเปียกครับพี่น้อง
พาชมบรรยากาศครับธรรมชาติเนาะ
ขึ้นไปเท่ากันดีกว่า
สร้างสรรค์ครับ ฮะ
ทางหุ้งขึ้นไปสงสัยเพิ่นขึ้นไปศาลาแดงปะ
ศาลาแดงบอกอยู่ข้างบน ขึ้นไปข้างบนก็ได้ครับพี่น้อง ด้านหน้าเป็นต้นยูคาเนาะ สามสี่หาต้นครับมีต้นต้นนี้ไง เป็นโขดหินนะ ยุงก็หลาย
เอาพี่น่าทางขึ้นเลย
ฮะ
ไม่ทักมีทางขึ้นบ่ล่ะ
บ่
ทีนี้สัตว์แปลนทีเดียว
หม้องใด
นี่
บ่มี
นี่ห้อยคนเดียว
ฮะ
เป็นผักให้ลูกเตียวลงมาลงเลย
บ่มีบ่มีทางขึ้นเด้เป็นโขดหินเลย
หือนี่
ฮะ รอดมาบ่
มีห้อย
ไปบ่ได้ครับพี่น้อง
ครับผมเข้าไปสำรวจมาครับพี่น้อง
อ๋อมันรอดไปหัน
สำรวจถ้ำเลย
ไปไปไป
ไป
เอาละอันตราย
อุ้ยขึ้นมาพี่นะ
ไปบ่ได้
ไอ้ห้อยคนย่างมาดิ
ใส่ เอา
นี่ไหม
โอ้เป็นหยางมาหนีนี่
นี่มันลงมาทำความสะอาด
อืม นี่วัดข้างบนบ่
มีวัดจัดคะแนนคูคะแนน
วัดตาสะแนนเนาะ
นี่คือทางลงครับพี่น้องเบิ่งหัวใจ
โอ้ ทางขึ้นทางลงอยู่นี้
นี่สองคลิปบอกครับ
อู้
เดี๋ยว
โขดหินบักใหญ่เลย
นี่ครับจากย่างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับพี่น้อง
น่าจะเป็น
ผมผมที่สำรวจไปทาง
น่าจะเป็นถ้ำคอมมิวนิสต์เก่าเนาะ
เนาะ
เป็นโขดหินบางอย่างดีเลยนี่
ครับบาบอม ครับดักครับเป็นเป็นตัว สำรวจครับ หมู นี่จะไปคุดเพิ่นบอก
แมน
เฮ้ย
หน่อไม้ด้วยมีบ่
มันเปลี่ยนให้เนาะ
มีหน่อไม้บ่
มันคือเปลี่ยนแท้
พอใหญ่มาฮอดนี่บ่นี่
ไหนล่ะ
นี่แหละ
ว่าบอก ผมว่านะมันเอาเว้นอยู่นี่ เออจะขึ้นไปไหน
ขึ้นบนโขดหินแล้วนี่ นี่
พอเห็นบ่
ด้านบน
เฮ้ยเดี๋ยวมาแต่บ้านเจศาลาสี เขียว อย่างน้ำตกของหินนะ
แมน อู้
เปลี่ยนครบเลย
มีสระน้ำนะอยู่ข้างบน
เอาขึ้นเป็นบ่อ
เออ
เนาะ
เป็นบ่อเนาะ
เออเอาขึ้นแหน่นะ
เนาะเลี้ยงปลาพร้อมบ่นี่
มันเอาขึ้นมาได้นี่ มันต้องเอาขึ้นมาแล้วนี่
เอาขึ้นมาปลูกกันบ่
แม่น แหน่นี่จะขึ้นมาเทิงมันนี่ผม
ถ้ำอยู่ด้านล่างโขดหินโขดนี่ครับ ถ้ำขนาดใหญ่เลย
ถ้ำอยู่ข้างใต้นะครับ
อืม ยาวไปฮอดพุ่น
บ ริเวณ บริเวณรอบๆโอ้ย ไปเบิ่งศาลาเงิน
ข้างบนเป็นวัดตาดชะแนนเนาะ
ครับ คนนี้เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ คนที่เกิดอยู่บ้านเราเงาเนี่ย ไม่เคยเห็นนะครับ ด้านหลังแล้วก็เปิดประตูแก้ไปให้หมู่เบิ่งครับ
ด้านล่างเป็นถ้ำนะครับนี่ นี่คือด้านบนนะครับ
ศาลาแดงมันใส่หรอศาลา
บ่เห็นนะ
เดี๋ยวมาเห็นไหม
โอ้หุ่นหุ่น
เป็นศาลาสีฟ้าๆไหม
หุ่นหุ่นหุ่น
นั่นบอก
เมียนสารแดง
โอ้ไปยุบไปยืนเบิ่งรถอยู่อัน อันนั้นไหม สะพานหกเออสะพาน สะพานยังบ่
หุ่นสารแดง
ศาลาสะพานหนึ่งนะ
มองจากสะพานหนึ่งเห็นบ่
เลี้ยวเห็นศาลาแดง
แม่นบ่
อืม